โอ้ใครเจ็บตะปาด ของเต็มที่เลย
โอ้หมานบ่ครับหมานบ่ อยู่บ่ครับ โอ้ แม่นอีหยังนั่นน่ะ ดอกเดียวแกงเบิดเฮียน
ติโตเพิ่นจะหมานนะ
โอ้ยงามครับเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดละโงกเพิ่นเอิ้นเห็ดละโงกแดงแม่นบ่ครับ60 บาทแล้วอ่ะ
มีมือเดียวมือ
โอ้ โอ้หมานบ่ครับหมานบ่
เต็มตาเต็มตาพุ่นน่ะ
ครับ
เอาแห้งซะก่อนมันจะไปไหม
ฝากกินข้าวกันยังสิหาใหม่แล้ววะ โอ้หมานบ่ครับ โอ้ยฝากกินข้าวก่อนแล้ววะพูด
กินข้าว
ก็ไปเลย โอ้นี่นะภูมิมันหมาน ฝนตกดีครับทางอำเภอบุณฑริก
ในป่าเฮ็ด
ป่าเห็ดบรรยากาศ
เต็มตาจะได้เอาไป
ป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม โอ้ทั้งหนาแห่งสิคักเนี่ย พี่น้อง เขตป่าชุมชนบ้านหนองเม็กครับเห็นตะลดมองนี้คนสงสัยอยู่ในป่าฮะ
โอ้ยเต็มตาเต็มตา อยู่ครับ
โอ้มีแต่ผู้เต็มตาเลยผู้น่ะ
เต็มตา
หมานหมานหมาน เออพี่น้อง โอ้สายตึงเบิด
ตายอยู่เลย
โอ้ยสายตึงเลยวะ
เต็มตาเลยนะเราบ่เห็นตั้งแต่ปีนะ
เห็นไหมครับ
ทางนี้เป็นยังไงเนาะทางนั้น
โอ้หมาน
เครื่องตาบ่เต็ม
กำลังลังออกมาเฮากำลังเข้าไป เพิ่นมาหาตะเสาแล้วครับ แม่น
โอ้เพิ่นได้กันทุกคนอยู่เด้
ก็ได้แกงอยู่เนาะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเขตป่าชุมชนบ้านหนองเบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับหมานอยู่บ่ครับหมานอยู่บ่ว่าได้เก็บเห็ดแล้วอ่ะ โอ้ยมองหมานมันอยู่พี่ละคุณน่ะโอ้ย มาหาเก็บเห็ดอีหลีแล้วนี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งนะ คักขนาด
หยังเอารถ
คุณพี่น้องนะ เป็นป่าหม่องหาเห็ดแต่ว่าพี่น้องเขาก็เก็บออกมาแล้วก็เอาออกมายายขายน้ำขางทาง สักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ย แม่สิเมื่อแล้วบ่ครับน่ะ ของกะมาหมานอยู่บ่ครับ โอ้ แม่นอีหยังนั่นน่ะ ดอกเดียวแกงเบิดเฮียน
ละโงกไง
เฮ็ดละโงกบ่น่ะ กาบพุ่นน่ะแม่เราเมื่อแล้วคันบ่ได้ก็บ่ยากดอกพุ่นทั้งนาพุ่นน่ะ โอ้สิไปหาต่ออีก
เรานี่สิไปเล่าใหม่
ไปเฮาลงไปเบิ่งพี่น้อง เราเก็บดงนี่แล้วเราไปดงพุ่นต่อแล้วว่ะ เป็นจังใดละบาด ใช่ล่ะ
ตุกข่อยมาตั้งแต่ผู้อีหยังผู้ตุกข่อยไปตุกข่อยมาแต่ตี
เป็นบ้า
โอ
หนึ่งผู้ได้นี่
บ่เจ้าจะมาว่าตุกข่อยซื้อ
้ย เฮ็ดละโงกเราหาเองคักๆ
นี่ก็ไปหาเอง
หาเองนั่นตลาด
คักขนาด
คันข่อยฮู้ว่าเฮ็ดสิออกอยู่ป่านี่นั่นติ
โมมนไกลมันบ่
ไปเลยป่าอื่นนั่น
อันนี้ยังออกอยู่แคมทางพร้อมเนาะบ่ได้มนยาก
จังได๋แม่ก็ออกแต่อยู่ป่านี่แท้
ไปเลยเนาะ
นี่เอานี่เอาดอกนี้
โอ้เฮ็ดไข่ไง
เห็ดเผาไข่ใหญ่จ้า
อ๋อ
แม่เมืองหนาพูดเก็บกับหนา
ดอกเดียวนี่พอกำเลยเนี่ย
มึงที่เฮ็ดพอ
ดอกบักใหญ่เลย
ยอดเนาะ
เฮ็ดพอผันบ่ได้หลาย
ดอกเดียว
โอ้บุญแล้วล่ะ
ได้หลายอยู่บ่ครับ
โอ้เฮ็ดนี่เนาะ
อะไร
มันมีดอกมันมีดอก
แต่ว่าครับ
นี่หาดอกนี่ล่ะ
ดอกมันดอกใหญ่เนาะครับเนาะ
ว่าเฮ็ดละโงกงามอีหลีเนาะ
งามงามครับเนาะ
ปาด
โอ้ย
พี่โตเพิ่นคือหมานแท้โอ้ยสามดอกนี่พ่อ
มึงเนี่ยนี่แล้วพ่อหมู่เดียวไม่ใช่
เฮ็ดละโงกดอกงามๆเลย
หากินหมานตัวเฮ็ดเพาะกันไรเด้นี่เฮ็ด
คนหมานคนหมาน
คนหมาน
เพาะ
โอ้
เฮ็ดเพาะก็ได้เด้อ
เฮ็ดพอก็ได้บักหลายหนึ่ง
นี่เฮ็ดเพาะ
เฮ็ดพอก็ได้แกงหนึ่งผู้จองเฮ็ดพอนั่นไปผู้จอง
เออเพราะอยากใส่กันก็ได้แยก
ดอกงามแท้
มาแตาใสครับนี่มาเก็บนี่
ผู้อีหยังก็เฮาไป
ตุกข่อยมาจากศรีสะเกษพุ่นเนี่ย
ผู้จองตัวข่อยไปผู้จอง
มาแตาศรีสะเกษพุ่นไหนเนี่ย
ตุกข่อยว่ามันคนไกลๆเนี่ย
ตัวข่อยมาแตะวัดเด้วัดผู้จองผู้
ตุกข่อยว่าแม่น
เลาะมาหลายดงแล้วที่ไหนครับ
คนซ้ำหนึ่งเนี่ยนี่
โมเมนต์สิสูสีอยู่ว่าผมกับมาแตาเขมราฐพุ่นนะ
นี่เพิ่นตั้งใจมาเขมราฐ
ยางชุมน้อยนะคะ
อันนี้เรามาแตาศรีสะเกษพุ่นเด้อเนี่ย
ผู้ใดคือบ่ค่อยหมานนี่
มาแตาอำเภอย่างซุ่มหน่อยพุ่นแล้วว่า
บ่ทันได้เอาใจกระทา
มาแต่ศรีสะเกษโอ้ย ไปเอา นะ พูนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นนั่งขายอยู่ทางพุ่นละ
ตานะคะ
ให้ไล่อยู่พุ่นละ
บ้านหยังเกาะ
แกเป็นบ่ทันได้เอาใส่
ป่าชุมชนบ้านหนองเม็ก
บ้านน้องเม็ก ป่าชุมชนบ้าน
อำเภอบุญทลิกครับผม
อำเภอบุญทลิก
พูนมึงนะ
มีหอนร้านค้ามาขาย
แม่นครับผมหิวข้าวก็บ่ต้องคิดยากมีน้ำมีลูกซอกลูกสิ้นอาหารตามสั่งพร้อม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้นำกันพี่น้อง
มึงนะ สวยงามมากเฮ็ดออกอยู่แคมทาง
คือปวดแท้ มานำทางหันก็สุดยอดบนทางไว้
เนี่ย
หัวซักว่าเวียง
หลุมใหญ่นั่นว่าเป็นปูเก็บแขนเลยปีนทาง
ผมก็ควายอยู่ว่ามันสิบ่เลิกตัวนั้น
วานมันสิบ่ลึกเนาะเว้าอยู่
เห็นแต่ก้นขี้ทางทั้งหลัง
ว่าโอ้เพิ่นสงสัยเพิ่นคิดว่ามันบ่ลึกว่าตัวหลุมน่ะหัวสักเลย
บ้านหยังก่อนโจ บ้านหนองเม็ก บ้านหนองเม็กอำเภอ
อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี
เนี่ย
เขตป่าชุมชนเนาะ
มื้อนี้พาทีมงานยูทูบเบอร์ทางเขมราฐ
ไอ้โจเราพาเลาะ แม่นครับผม
สบายดีครับผมวิธีบรรณาบายต้นกล้า มาหาเห็ดมาหาเห็ด
ไอ้เก่งครับเคยอุบลคนเมืองเขียมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเลาะฮอดพี่ละ
สัญญาหนุ่มอีสานใต้ครับ
บ่าวสัญญาบ่าว
ฝากช่องน้อยๆคนตัวน้อยๆ
ไอ้เก่ง
นำแหน่เด้อครับ
มาน้ำกันครับนี่ละครบเบิด
มาเป็นตะยานพะโลมาบักหลายหนึ่ง
วิถีบ้านนาบายต้นกล้าแล้วก็บ้าวโจ
ทางเขา
เลาะบ้าน สัญญาหนุ่มอีสานใต้
ครับ
พี่มาเก็บเห็ดแคมทางดอกแดงๆพี่นะ
มาเก็บเห็ด
เฮ้ยโผดโพ
หาง่ายแล้วเฮาเนาะมาหอดก็เห็นโลด
อุ้ย
อันนี้กองเท่าไหร่เนี่ย
เป็นเฮ็ดเป็นกล่องเอาบ่นี้ครับ
บ่ทันได้เอาเข้าถุงว่ามันบ่ทันแห้ง
อ๋อ
น้าห้องก็ออกมาที่
ตากไว้ก่อน
เอาพึ่งครับก่อนเพิ่นเฮาไปออกมาจากป่า
ก่อนพอฝนห่ำ
อันนี้เห็ดหยังเห็ดเผิง
โอ้วังเศร้าฝนตกเนี่ย
เขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิงอีตัน
เออตีนเตา
บ้านเฮาเอิ้นเผิง ตีนเต่า
ตีนเตาน่ะมันใหญ่มันดำ
พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มันสิยาวไปน้ำข้างทางพุ่นล่ะ
อันนี้เพิงส้มเพิงติ้ว
ถึงแดงจังหวัด
บ่เคย
เขาเสียเงิน
ผู้มันก็ได้หลาย
บ่ทันได้แบ่งนะคันโล ขายโล 300
อันนี้เอิ้นเฮ็ดเผิงสาดคือกันบ่แนวนี้
ใส่
แดงๆ
บ่แล้ว
เผิงหยัง
แดงคาไล่
โอ้เผิงแดงขาลาย
เห็ดเผิงแดงขาลาย
ลงเอง
<laughs> สีมันงามเนาะ
แม่นแม่น
เห็ดละโงกก็มีครับ
มันหลายแนว
พี่ทางพี่เห็นบ่พี่นะ อันนี้เดี๋ยวสันเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังนี่แม่แบบนี้
ใช่ละค่ะเฮ็ดบดินค่ะ
เห็ดบดดินถุงเท่าไหร่ครับนี่
ถุงละ50ค่ะ
50 บาทเด้อครับเด้อ
หน่อยนะ
นั่นเห็ดละโงกลอยสีมันเนาะ
บ่ซื้อบ่ซื้อเด้อค่ะนี่เฮ็ดละ
สีแดงปานบักพี่พวน
งานแห้ง
150 บาทเด้อครับน้องก็ออกมาจากนี่บ่ครับปลาทั้งหลังเฮานี่บ่
150แม่
เป็นปลาชุมชนบ้านหนองเม็กเด้อครับเด้ออำเภอบุณฑริก
เฮ็ดน้ำข่อยปลอดภัยบ่มีเฮ็ดละงาก
นั่น ปลอดใส่เห็ดละโงกล้วนๆบ่มีเห็ดละงาก
บ่แม่นข่อยแก้เบิดนะข่อยก็เฮ็ด
เจหมด
ครับ
เอามาเบิ่งหน่อยนะ
150 บาทนะ
เก็บออกมาใหม่ๆจากป่า
เก็บมาใหม่ๆ
เนี่ยพุ่นน่ะ เนี่ยเราก็ว่างยายไปทางพุ่นล่ะ ทางพุ่นแห้งหลายเห็ดละงอกละโงกโอ้ย
ผู้ใดอยากมาก็ต้องมา 10 โมง 8 9โมง
แต่อ่อนซ่อนนะครับเด้อ
บ่เกินบ่ายโมง2 โมง มาบ่ายๆก็เริ่มบ่ค่อยมีเห็ดแล้วล่ะ ต้องมาแต่เช้าครับ
เว้ย เนี่ยพี่น้องเห็ดเราตะอ่อนซ่อนเด้อ โอ้ถุงเท่าไหร่ครับเห็ดละโงกเฮานี่
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100เด้อครับเด้องามๆเลยเราก็เก็บออกมาจากนี่ละ เพิ่นขายจังโมงฮอดจังโมงนะครับนี่
ประมาณบ่าย 2ก็เริ่มเลิก
บ่าย 2ก็เริ่มเลิกแล้วตอนเช้าเขาก็เก็บออกมาแต่นี่เนาะครับเนาะออกมาก็มาวางขายอยู่นี่แหละ
เช้าก็เริ่มขายแล้วค่ะ
ครับ
3 โมงเช้านี่ก็คึกคักกันแล้ว
โอ้แสดงว่าบางเช้านี่คึกคักกว่านี้บ่ครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้เริ่มไหม้ไปแล้วแล้วว่ามึงเนี่ยพี่น้อง มันเริ่มสวยแล้วเนาะครับเนาะ
โลละ300 บาท
เนี่ยคุณเราสั่งเห็นเลยแต่สั่งเราเห็นบ่เห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกขาว โลละเท่าไหร่นะครับ300เด้อครับเด้อ เห็ดละโงกเรา
ข้อยบ่ได้กวนเจ้าข้อยขอทาง
โลละ300นะครับเด้อเก็บมาใหม่ๆเลยโอ้สีงามขนาดเลย อันจังซี่เพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังครับนี่
เห็ดผึ้งขาวสีชมพู
มันคือเนาะมันมีคือสีนี่
จ้ะมันเป็นสีชมพู
โอ้
เห็ดผึ้งข้าวสีชมพู
มีหอดสีชมพูเนาะโอ้ สีสันเพิ่นนะเบิ่งเนี่ยโอ้ยงามครับเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดละโงกเพิ่นเอิ้นเห็ดละโงกแดงแม่นบ่ครับ คือว่าเห็ดละโงกเหลือง
เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกแดง
อันเดียวกันแม่นบ่ครับ
นี่ตัวนี้เห็ดละโงกแดง
เนาะมันก็แดงเข้มดีแต่ผมว่า
ตัวนี้เห็ดละโงกเหลือง
โอ้แต่ว่าอันน้ำเจ้าน่ะเห็ดละโงกขาว <laughs> อันไหนแซ่บกว่ากันบัด โอ้สีแดงแซ่บกว่าเด้อครับเด้อเราว่า งามงามดอกน้อยๆเบิ่งเนี่ย โทนซ่อนนะครับเด้อขายข้างทางไม่ยางบาทนี่ ได้กระตาน้ำบ่
บ่ได้แล้วก็ตาไป
<laughs> เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังล่ะนะ เห็ดหยังล่ะครับในตานี่
รวมจ้ะ
เห็ดรวม 60 บาท
ใช้มือเถอะยกมานี่มั้ย
ได้เบิดกะตาพร้อม
มีสุเห็ดบ่ เห็ดตะไคร้
เห็ดรวม เห็ดดอก
โอ้ มีเห็ดอีหยังแน่ล่ะครับ
มีเห็ดขาวดิน เห็ดดอก เห็ดหน้าหวาน เห็ด
โอ้
หลายอย่าง
รวมความละว่าล่ะเนาะครับเนาะ สมชื่อรวม เขียวๆ นี่เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังซั่นน่ะ
อันหนังไข่
เห็ดหนังไข่ 60 บาทแล้วว่ะ 60 บาท งามๆ เลย นั่น
ไอ้ฮอตต้าบ่ครับ
เอาไว้แต่ให้เราใส่มื้อใหม่เนี่ย ตาก็ได้
ผมว่ากะตาหมาน ผมก็สิเอาฮอดตาเดียว
อันจังซั่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังนั่นครับ สุมอีหยังนั่น
นี่เด้ เหลือบไล่นี่เด้
โอ้ สุมไล่ยุงไล่อีหยังนี่บ่ครับ โอ้ สุมทุกอย่างเนาะ กาแฟอยู่หั่นเบิด นี่นะครับ 60 บาท โอ้ย เต็มตา เห็ดรวมแล้วว่ะ เก็บออกมาใหม่ๆ เลยครับ อันนี้มันเป็นป่าชุมชนแม่นบ่ครับนี่ ป่าชุมชนบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริกเด้อครับเด้อ เพิ่นก็ขายแต่เช้าพุ้นล่ะ ก็สิวายไปฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นบ่ครับ
แม่นจ้ะ แต่เห็ดขาด
แล้วแต่เห็ด <laughs> คันลังออกมาเรื่อยๆ ก็อยู่ต่อไป ขายไปเรื่อยๆ ครับนะ
100 ค่ะ 100
งามอีหลีเด้อครับเด้อ
สีมันงาม
แม่น สีงามอีหลี แดงจึ่งขึ่งอยู่ธรรมชาติแหม อุ้ย
เดี๋ยวขึ้นมาละโงกหลายกว่าหมู่
<laughs>
สีสันงามเลยเนาะ
แม่นครับ ดอกงามอีหลี สีเพิ่นนี่
เมาแล้ว บ่าวต้นเมา
ไปโลดครับผม ตลาดบ้านหนองเม็กครับ พี่น้องเฮาเพิ่นก็หาออกมาแล้วก็มาวางยายขายอยู่นี่แหละครับ มาก็บ่ต้องห่วงแนวอยู่แนวกิน มีเบิด ซอกลูกชิ้นน้ำเนิ่ม
บ่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเอาไปทำเสื้อป่ายางนา เพราะว่า แม่นค่ะ เพราะว่า
เห็ดอีหยังนั่นครับ ไปเฮ็ดเสื้อ
เพิ่นปลูกต้นยางนา ปีหน้าเราบ่ได้มาเก็บอยู่ป่า เราไปเก็บอยู่ป่าเราแหละ
บ่หลายดอก แต่ว่าก็เอาไปลงปีที่แล้วนั่น พาเอาไปลงแล้วมันออก
อันนี้จักบาทซั่นน่ะ ให้ผมเอาไปลงของผมซะ
บ่ได้ค่ะ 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 หายาก บ่ได้ค่ะ
โอ้ อยากได้อยู่เด้
อันนี้เพิ่นมีนี่
ใส่ล่ะ
แล้วมีอันนี้เอาค่ะ
ใส่ล่ะ
นี่ 50 บาท
โอ้ย อันนี้บ่ได้แล้วว่าถุงบักใหญ่หนึ่ง
เอาแม่นี่น้ำได้แล้วนี่
ใส่ล่ะ นั่นล่ะ เอามาให้ผมแน่ คันมีอีก
เอ้า 50 บาท
ครับ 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 เบิ่งเด้อ
เอาโลด
เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเกาะ เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
บ้านเฮาเอาไปลงนี่ เฮาไปเฮ็ดจังได๋ครับ แช่น้ำอยู่บ่
แช่น้ำแล้วบี้ บี้ บี้
ถามผู้เพิ่น
ยอง ยองลงโลดบ่
ถามผู้เพิ่นเคยเฮ็ด
ครับ เอาเฮ็ดจังได๋นะครับนี่
นี่บ่
เฮาไปหว่านลงโลดบ่
อันจะมีต้นยางนาแม่นบ่
แม่นครับ เอาไปเฮ็ดเสื้อมัน อันน้อยกว่านี้จักหน่อย
มันก็ได้อยู่ค่ะ ก็ยับออกประมาณ
ห่างจากต้นนั่นบ่ครับ เอา บ่ได้เอาไว้ใกล้ๆ โคนเพิ่นบ่
โอ้ ใกล้โคนเพิ่นบ่มี เพิ่นบ่ อันนี้หากหอยเพิ่นบ่มีเด้อค่ะ
ครับ
ขยับออกไปไกลๆ
จักเมตร 2 เมตรบ่
ค่ะ ขุดลงประมาณ
ปวกครับ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
เอาเสื้อสดลงเลยก็ได้ เอาใบไม้กบ
ครับ
ใบไม้ใส่นะคะ
บ่ต้องขยำขยำเพิ่นบ่ครับ ไม่ใช่
ขยำ ขยำเลยก็ได้ หรือว่าเฮาไปยองใส่น้ำแล้วเทก็ได้ สิได้ผลดีที่สุดก็เอาขี้ไก่ใส่น้ำเลย จะมีขี้ไก่บ่
เอาขี้ไก่โห้ยให้เพิ่นนำ
แม่น เพราะว่าผ้าทดลองแล้วมันได้ผลปีที่แล้ว เห็นว่ามันออกไงค่ะ
ครับ
เอาขี้ไก่แล้วเอาใบไม้กบ
จักบาทครับนั่นก็ได้
50 บาท
50 บาทคือกัน โอ้ย ผู้อื่นซื้อเห็ดไปแกง เจ้าของก็ได้เห็ดไปเลี้ยงไปปลูกเนาะบัดนี้
ก็เบิ่งได้สิ
พู้นน่ะ ถุงใหญ่ๆ นำเหล้าเนาะ โอ้ย ตะวันซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ
ตัวนี้ยังเห็ดละโงกขาวเนื้อขามันอยู่
โอ้ย ตะวันซ้อน
ดอกพ่อแม่ดอกเดียว
พี่น่ะ สองถุงพู้นน่ะ ฮะ พู้นน่ะ
ใช่กันแล้ววะ
นั่นเห็ดปวกน้อยก็มี เอ้า
พู้นน่ะ ของยายแล้ว โอ้ ได้ฮอดเห็ด อันนี้มันหยัง เห็ดปวกไก่น้อยบ่นี่
เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อยนะครับ โอ้ เราต้อง <laughs> เที่ยสิได้ต้องเอามาเด็ดขาเด็ดขาอีก โอ้ย
ก็ขาย
เห็ดหลายครับ
ทีละเด็ดแล้ว
โอ้ย อันนี้เดี๋ยวสันนี่หยังนี่ ตาจังใดนี่
จังหวะ
โอ้ย เจ้าของเพิ่นสงสัย เขาไปหาเห็ดอีก
บ่หลายดอก
โอ้ย
ไปต้ม
เขากำลังเลือกเห็ดปวกไก่น้อยอยู่นะ
ปลาใหม่ๆ พี่น้องครับ
นะ เจ้าไปหาเองบ่
หาเองแล้ว
บ่แม่นเจ้านะแม่
ไปหาเบิ่งนี่แหล้ว
โอ้ย บ่แม่นเราพูดนะ เห็ดละโงกแดงงามๆ เลย
เราบ่ได้มาเห็ดแล้วแต่
ตะวันซ้อน เพิ่นก็กำลังออกมาตะป่าเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ คนซื้อก็สิมาเรื่อยๆ คือกัน ตะวันซ้อน พู้น ผู้เมือก็กำลังเมือละ สายตึงละทางพู้น เฮ้ย พู้นน่ะ
ยายก็มาขายอยู่ถุงละ 100 สี่ดอก
สมัยมันออกใหม่ๆ บ่
ตอนมันออกใหม่ๆ
แล้วเอามาเต็มตา
เพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังบ่ครับนี่
เห็ดบดดิน
เห็ดบดดิน
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้ง
เห็ดบดดิน พู้น ทางพู้นก็มาอีกแล้ว เต็มตาคือกัน หมานอยู่บ่แม่
หวาน
หวาน อยากจะมันขม เพราะว่าคนบ่กินขม
แม่น
บ่ค่ะ บ่ขม ใช่ได้บ่ ยังคือจะไปสวย
อ๋อ นั่น มันเป็นเห็ดผึ้งขมบ่ครับ
แม่น
<laughs>
โอ้ย เจ้าแม่เห็ดผึ้งขาลายนะเนี่ย
โอ้ย
ไหน นี่ บ่มี มื้อนี้ได้เห็ดละโงกมาบ่
ไอ้เก่งได้เสื้อมัน เออ นี่แหละเฮ็ดเสื้อมัน
เฮ็ดเสื้อเห็ด
มีหยังเลยบ่ถึงบ่มี
เนี่ยมันบ่ได้เด้อ เก่งนี่มันเห็ดละโงก
แม่น เราสิเอาไปลงของเราถุงนั่น บักใหญ่นี่ก็สั่นเสร็จแล้ว เพิ่นก็เลยไปหาอันน้อยๆ มาให้นี่
พี่น้องครับ เสื้อมันก็มีได้ครับ ละโงกขาว ละโงกเหลืองนะ มันดอก เฮ็ดได้ทั้งขาทั้งดอก
เก็บ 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 เก็บ
เอามาเลยค่ะ
กะต่าน้อย 60 บาท พุ้น เราก็เก็บมาใหม่ๆ สิมาเทแล้ว
ละโงกแดง
อีหยัง
ว่าเป็นสีเท่มันเอาไปปลูก
ยังไง เดี๋ยวไปปลูกเป็นเสื้อ ระวังเด้อ 50 บาท
เจ้าแม่
ยังก่อ เพียงยังก่อ เหมือนบุญบันดาลที่พบผ่านสาวเฒ่า
บ่ได้บ่มี
ลองลบลิขสิทธิ์เด้อ เออ เต่าอยู่เนาะ
มันยังบ่
กำลังเลือกลง
ซื่อ
แม่น
ตอนนั้นเด้
เอาไปยองยองใส่ไว้ เห็ดละโงก ลองก็เก็บมาได้สองตา อันนั้นตาขาวๆ นั่นสิมันเห็ดหยังไงนะ
สวยๆ นี่ คนมันเศร้าไปได้เด้
จังใบมันบ่ มันเบิด มันเบิดบ่
ได้แล้วครับ 300 ผมมาพอซื้อเลย 300 แต่ก่อน
งามๆ เลยเนาะ
700 600 700 เนาะ
จะว่าพุ่นนะ เลยแต่เห็ดเฒ่า เอาไปเฮ็ดเสื้อมัน เสื้อเห็ดละโงก แม่นครับผม เห็ดละโงกเฒ่าเอาไปหว่านไว้นำต้นยางนา ยามนั้นพอได้เก็บ งามๆ เลยครับ เห็ดเสื้อเห็ดละโงก จักบาทกว่าทางนั้น ตาหนึ่งน่ะ 60 บาทบ่นะ 60
ย่องไปย่องมาสิบ่ได้
เมื่อวานก็ได้เฮ็ดเสื้อเห็ดคือกัน มีหยังละบานทางพุ่น โอ้ มีหยังกันนอทางนั่น ใส่ล่ะครับ ใส่ล่ะ มาทางพี่ว่าซั่น อย่าไปทางน้องเด้อ
สายพันธุ์เมื่อกี้
แดงจึ่งขึง
เผิ้งแดงขาลาย เผิ้งแดงขาลายมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ
เห็ดเผิ้งแดงขาลายเพิ่นว่า
แท้
ขายอยู่บ่
มาทำการ เพิ่นโลเท่าใด
350 บาท เห็ดเผิ้งแดงขาลายแล้วว่ะ
เอาบ่คะ ไว้ เอาเด้อ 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 เอาเด้อ
บ่เอา เอาก่อนเด้อละว่ะ พี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลี คนหุ่มอยู่นี่ เห็ดเผิ้งแดงขาลาย โลละ 350 บาท เฮ้ย
แม่
เห็ดเผิ่งแดงขาลาย
บ่ เจ้าบ่เอาหลาย เจ้าเป็นโลเพิ่นก็ขาย เป็นกิโล หรือว่าครึ่งกิโลเพิ่นก็ขายให้ เอาแม่นบ่คะ ขายโลละ 300 แซ่บ แกงหวาน
เฮาก็หามาใหม่ๆ เลยครับ แม่ค้าเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆ ผู้ใดมาก่อนเพิ่นก็กำลังจัดกำลังยาย
เพิ่นบ่เอาเบิดซ้ำ
คุณครับ รถก็กำลังมา
เต็มถุงเลย
แนวอยู่แนวกินก็มีเด้อครับเด้อ เข้ามาก็บ่ต้องย้านบ่มีแนวกิน พุ้น ของเราก็หน่อใหญ่คือกัน โอ้ย หน่อบ่แม่นหน่อไม้เด้อ พุ้น ของเราก็กะต่าใหญ่คือกัน เห็ดเผิ่งแดงขาลาย
โลขายบ่
ขาย เครื่องโลขายจ้า
บ่อน
มันเป็นจังได๋ รสชาติมันแซ่บบ่ เห็ดเผิ่งแดงขาลาย
ซิมเบิ่ง เพิ่นว่าแซ่บ
อันนั้นอีหยังนั่นครับน่ะ
เห็ดเผิ่งเขาดงที่ละเนี่ย
เห็ดเผิ่งหยังก่อชื่อเพิ่น
เผิ่งเขาดงจ้ะ
เห็ดเผิ่งเขาดง
นี่ล่ะแซ่บ
ถุงเท่าใดล่ะครับนี่
อันนี้เห็ดหยังก่อน
ถุงละ 100 เห็ดเผิ่งเขาดงอีหยังแล้ววะ มันบ่ขมบ่ครับ
บ่จ้ะ หวาน
อันนี้เด้อท่าน อันนี้ก็ถุงละเท่าใดครับ อันแดงๆ
100 เบิดจ้ะ
เห็ดเผิ่ง อันนั้นเห็ดเผิ่งแดงขาลาย อันนี้เห็ดเผิ่งอีหยังเกาะ เห็ดเผิ่งเขาดง โอ้ บ่ขมเลยแล้ววะพุ้นน่ะ
เห็ดบดดินโล
เห็ดบดดิน 200 โล 3 ขีด พี่ไหม ไข่คุลุมคิลิม เห็ดละโงกเรา โอ้ย ถุงเท่าไหร่นะครับ เห็ดละโงกนี่ เห็ดละโงกถุงเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ถุงละ 150 อันนี้ 300
โอ้ย 150 ก็บักใหญ่หนึ่งนะครับเด้อ ไข่ใหญ่ๆ เลย อ้าว มาจากป่าชุมชนบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับผม แต่มาเก็บแล้วบ่ได้ก็คือว่านั่นล่ะ เอาเงินมานำ ซื้อใส่ตาเมือ <laughs> โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิดแล้วทางพุ้น เบิดแล้ว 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 คันบ่เมื่อยก็ไปหามาอีก คันเมื่อยก็พอซะเกินพุ้นน่ะพี่น้อง เฮ้ย ครับเด้อ แดดเริ่มออกแล้วครับ เอา แนวอยู่แนวกิน
ประมาณ 4-5 โมงเช้าครับ
4-5 โมงเช้า
โอ้ ตอนนี้มันจักโมงแล้วบัดตอนนี้
จะบ่าย
โอ้ แสดงว่า 4-5 โมงเช้านี่คนสิหลาย คนสิหลาย เห็ดก็หลายแม่นบ่ครับ
ช่วงประมาณ 4 โมงไปหาก่อนเที่ยง
โอ้
แสดงว่ามื้ออื่นนี่คนหลาย เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็สิหลายนำแน่ เข้ามานี่มันเที่ยงมันบ่ายแล้วครับ มันก็เลยคนก็เลยบางๆ เนี่ย ช่วง 4-5 โมงเช้าคนก็สิหลาย เห็ดก็สิหลายแล้ววะ
สุดท้ายแล้วก็
ยังไงพี่น้อง เก็บออกมาแล้วก็ขายนำจังซี่เลยแหละครับ ขายข้างทาง เฮ้ย
สุดยอดเลยพี่น้องครับ บรรยากาศเพิ่นหาเห็ดออกมาขายครับ หาออกมาใหม่ๆ สดๆ นี่แหละ ออกมาจากป่า ยังหอมกลิ่นขี้ดินอยู่ ใหม่ๆ สดๆ ตลาดบ้าน ชุมชนบ้านหนองเม็กบ่อีแม่ ชุมชนบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริกครับ อุบลราชธานีครับ
มีสองชื่อสองหมู่
ว่าจังได๋แน่เกาะ
บ้านหนองเม็ก บ้านคำเชียงเบ้า บ้านคำเชียงเบ้า บ้านเดียวกัน
บ้านเดียว ไอ้สอง
มันเอาเลยเด้อนี่ ตาละ 60 นี่
ไผเอา
ไอ้มดบ่
มดเอาอีกกันบ่
บ่แม่นไอ้ลักบ่ เฮ้ย ไผเอาว่าหั่น แม่นบ่แม่นเพิ่นเอาแล้วบ่ครับนี่ ตานี่ โอ้ เพิ่นเอาแล้ว
180 จะเป็นหยังล่ะ
ตาหนึ่ง 60 บาทเด้อครับเด้อ แม่เรากำลังใส่ถุง
ตานี่ 60 บาท
ข้างล่างบักงามหนึ่งเด้อครับเด้อ บ่รวมตา บ่รวมตา เห็นไหมคุณ
ตาไว้